เจเวจ้า เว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 โพธินันนันนันพระทาโตบีเลต เออเฮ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 
ไหนล่ะ
อ้ำอ้ำอ้ำดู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 ไง
นันนันนากิยะ
เออ ทวิตเตอร์ทวิตเตอร์ บัตบัตจะเชล ลาลาลา
โชกุน
ลาลาลา
นันนันนากิยะ
ฮันนันนันนันเนี่ยไอโอจะบีเลนฟัก ก็กิก ไอโดบีเลน ก็กิก
ทำอะไรเนี่ย
อ้าวอ้าว อ้าว
ใครไม่สบายยกมือขึ้น
โชกุนครับ
โชกุนไม่สบายเหรอครับ
ครับ
เป็นอะไรครับ
เป็นวาด
เป็นหวัด โชกุนมีเพื่อนชื่ออะไรครับ
มิว
น้องมิ้วเหรอน้องมิ้วเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิง
สวยไหม
อะไร
น้องมิ้วทาปากไหม
วิชา
และใครทาปาก
เอง คือ
อ่ะบายบายกล้องหน่อ
บ๊ายบาย
ย นอนแล้วนะครับ
มาแล้วครับ
นอนแล้วนะครับ
นอนแล้วครับ
บายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ส่งจูบหน่อยครับ
อะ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 